เช้านี้ย่าก็ได้ถ่ายกับข้าวกับน้ำอยู่ทางบ้านมาให้เบิ่งพี่น้องเอ้ยกับข้าวกับน้ำก็เบิ่งแน่มีแต่ผักย่างต่างหญ้ามีแต่แนวแซ่บๆอาหารบ้านเฮาอาหารบ้านๆเนาะจ้ากินแล้วก็แซ่บแม่ย่าเพิ่นก็ได้บอกว่ามื้อนี้เอ้ยจุลี่มาหาอีย่าอีกแล้วเด้อพุ่นใดอีย่าก็ได้ทอดไข่ให้เพิ่นกินมื้อเช้านี้เพิ่นก็สิกินทอดไข่ตัดภาพมาที่แม่ว่าตี้แม่ก็สิไปหาเลาะหาเจินเด้อมื้อนี้เป็นวันหยุดพี่น้องมื้อนี้ก็สิไปไสว่าตี้ไปหาซื้อโทรศัพท์สาวๆเพิ่นสิซื้อเครื่องละสองหมื่น
แซ่บ มามา
พี่น้องมาเบิ่งว่าเครื่องละสองหมื่นสิเป็นหน้าตาจังใดว่าตี้มื้อนี้เฮาก็สิย่างออกไปหน้าปากซอยไปลัดรถเมล์เพราะเฮาสินั่งรถเมล์ไปมื้อนี้ก็ได้ค่ารถก็บ่แพงดอกพี่น้องคนละสิบบาทณตอนนี้ก็มาฮอดหน้าปากซอยแล้วเฮาสิทำการรอรถไปรอท่าก็บ่โดนดอกพี่น้องถ้าประมาณสิบนาทีก็รถก็ได้มาฮอดแล้วล่ะณตอนนี้รถเมล์ก็ได้มาฮอดแล้วก็สิพากันขึ้นรถขึ้นล่างเด้ต้องฟ้าวขึ้นเดี๋ยวเขาสิไปปะ <laughs> ขึ้นมาฮอดรถพี่น้องเอ้ยลมแห้งแห้งนั่งไปก็เย็นจ้วยจ้วยอยู่เด้แต่ว่าผมข่อยนี่มันหยุ่งมันยองหมดแล้วพอไปฮอดห้างบอกเลยว่าหัวฟูกระตุกแน่นอน
หนึ่ง พอติ
<laughs> เป็นหยังตึงนั่งรถเมล์ว่าตี้ก็ย้อนว่าค่ารถมันถูกเพราะว่านั่งไปนี่ก็เสียคนละสิบบาทก็ถูกอยู่เด้ไปกลับก็สามสิบบาทนึงพี่น้องเอ้ยนะตอนนี้ก็นั่งรถยาวไปยาวไปไปก็บ่โดนหรอกประมาณยี่สิบสามสิบนาทีก็ฮอดแล้วล่ะขาไปก็สิบบาทขามาก็ยี่สิบบาทเพราะว่าขามาเฮาสินั่งรถแอร์เนาะพี่น้องก็เลยเสียสามสิบบาทนะนะไปกลับตัดภาพมาตอนนี้ก็ได้ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยห้างที่อยากมามื้อนี้ก็อยู่นี่ล่ะคือโลตัสกิ่งแก้วมามันก็เป็นเวลาสิบสองโมงตรงพอดีพี่น้องบอกเลยเลยว่าแดดนี่โอ้ยแหมบักคักเลยบอกได้เลยว่าย่างเข้าไปในห้างนี่โอ้ยเย็นจวยมีแห้งบักคักเลยสาวเพิ่นก็ได้บอกว่าเอาสาดมาปูนอนอยู่นี่ได้บ่เนาะเพิ่นว่าอยู่ห้องมันฮ้อนพุ่นใดตัดภาพมาตอนนี้ก็สิมาฮอดห้างฮอดเฮิงแล้วพี่น้องเอ้ยก็สิเย็นจวยๆเบิ่งแน่บ้านนอกเขาในเมืองก็สิประมาณนี้ล่ะ <laughs> มาฮอดเฮาก็สิย่างเล่นเต้นเล่นเต้นไปหาตู้กดเงินก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าสาวๆเพิ่นบอกว่าบ่มีเงินจักกีบเลยเด้เฮาต้องไปกดเงินก่อนว่าซั่นก่อนสิไปซื้อโทรศัพท์บ่ซั่นบ่มีเงินจ่ายเฮ้ยได้พากันขึ้นบันไดขึ้นไปขึ้นไปไสว่าตี้ไปชั้นสามพี่น้องมาหากดเงินตะตอนนี้ก็มาฮอดตู้
ตอนที่ดา สาว <laughs> พอแต่ ก็เลย
เอ ที เอ็ม แล้วก็ทำการกดออกมาเลยพี่น้องเอาสาวสามมื้อนี้เพิ่นสิไปซื้อโทรศัพท์มาเบิ่งเด้อว่าโทรศัพท์เพิ่นสิหน้าตาเป็นจังใด
พอแต่กดเงินกดคำแล้วแล้วเฮาก็สิลงไปพี่น้องลงไปอันชั้นสองพู้นล่ะไปหาซื้อโทรศัพท์โทรศัพท์พู้นล่ะพี่น้องเอ้ยตัดภาพมาตอนนี้ก็ย่างเลาะไปเลาะมาโอ้ยห้างก็จะเป็นใหญ่ข้อยย่างจั่งใดก็หาบ่เห็นร้านโทรศัพท์
ห้านโทรศัพท์ก็บักหลายๆมีแต่ห้านโทรศัพท์เต็มอยู่ก็ยังหาบ่พ้อเพราะว่าเพิ่นสิวางเป็นโซนเป็นโซนนะเนาะณตอนนี้ก็สิมาฮอดห้านโทรศัพท์แล้วก็สิมาเลือกได้ว่าสิเอายี่ห้อหยังน้อเอารุ่นใดดีน้อก่อนอื่นเราก็สิมาเบิ่งกล้องก่อนว่ากล้องหน้าตาเลี้ยวบ่พุ่นใด <laughs> บอกเลยเลยว่าถ้าถือโทรศัพท์นี่สิ่งแรกที่เราต้องเบิ่งก็คือกล้องพี่น้องเอ้ยบอกเลยเลยว่าถ้ากล้องสวยกล้องงามถ่ายออกมาแล้วปิ๊งปิ๊งนี่เอาโลดพุ่นใดเนาะตัวจริงบ่งามก็บ่เป็นหยังขอให้กล้องงามก็พอ ณตอนนี้เพิ่นก็ได้ตัดสินใจได้แล้วพี่น้องเอ้ยว่าเพิ่นสิเอาตัวใดแบบใดลูกค้าก็หลายหลายมื้อนี้ก็ได้เต็มห้านอยู่เพราะว่ามันเป็นวันหยุดเนาะพี่น้องพอแต่ตัดสินใจได้แล้วเพิ่นก็สิมานับเงินเพิ่นก็สิรู้สึกเสียใจเพิ่นว่ามื้อนี้กระเป๋าเบาว่องว่อง <laughs> เงินทอนบาทนึง
ตอน
แรกดักเลยบอกว่าสาคือบ่เอาเครื่องละ สองหมื่น เพิ่นว่าเงินหมดแล้วเหลือเงินเท่านี้ก็เลยได้ไปในราคา หนึ่งหมื่น พี่น้องเอ้ยบ่แม่น หนึ่งหมื่น ดอก เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทได้เงินทอนมาบาทนึง <laughs> สาเหตุที่สาวๆไปซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ย้อนหยังว่าติก็ย้อนที่เพิ่นไปเฮ็ดแอปแดงนั่นล่ะพี่น้องเฮ็ดมาแล้วผ่านเบิดทุกอย่างแล้วบัดนี้ตั้งคงตั้งขายอิหยังมันบ่ผ่านมันบ่ได้ก็เลยได้ตัดสินใจไปซื้อเครื่องใหม่เอาเครื่องดีๆไปเลยพอแต่ได้โทรศัพท์โทรศัพท์แล้วแล้วเฮาก็สิเริ่มหิวเด้บัดนี้เฮาก็สิมากินก๋วยเตี๋ยวในห้างพี่น้องมีเรื่องสิมาเว้าให้ฟังมื้อนี้ก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวในห้างแม่นบ่บ่เคยกินก็เลยบ่ฮู้ว่าสิจ่ายเงินแบบใดพอแต่ตากินเท่านั้นล่ะพนักงานห้างก็เลยย่างมาบอกพี่พี่พี่ยังไม่ได้จ่ายตังค์เลยว่าซั่น <laughs> เพราะว่าซื้อกับข้าวในห้างหรือว่าเฮาไปกินข้าวในห้างนี่เฮาสิไปจ่ายอยู่ในอันนั้นแหมพี่น้องไปอันเอาบัตรก่อนเด้ก่อนอื่นเฮาก็ไปแลกบัตรก่อนแล้วเฮาก็ค่อยมารูดซื้อประมาณนี้ล่ะเอาบัตรซื้อเด้ดักก็เคยกินอยู่แต่กี้แต่ก่อนก็ลืมแล้วล่ะบ้านนอกก็ประมาณนี้ล่ะพี่น้องเอ้ยบ่เคยกินจักเทื่อเนาะเคยกินแต่ในตันตามข้างถนนทั่วไปเนาะเคยกินแต่ร้านก๋วยเตี๋ยวทั่วไปกินแล้วก็จกเงินจ่ายประมาณนี้นะนะอันนี้ก็คือยุ่งยากแต่สาวๆบอกโอ้เทื่อหน้าเทื่อหน้าอย่าพากินอีกเด้อเพราะว่ากินแล้วก็บ่ฮู้จักบ่อนจ่ายเงินนี่ใด <laughs> ก็สิเป็นตาหัวแน่พี่น้องพอสิกินก๋วยตอกก๋วยเตี๋ยวแล้วๆก็สิพากันมาย่างแล่นแต้นแล่นแต้นมาหาซื้อของส่งของใช้ก่อนมื้อนี้ก็ว่าสิไปซื้อโฟมล้างหน้าล่ะโฟมล้างหน้าเบิดแล้วสิพากันย่างเลาะไปเลาะมานี่ล่ะเลาะก็พอเลาะอยู่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าแอร์เย็นเย็นย่างไปย่างมาเนาะเพราะว่ากลับมาห้องมันก็ฮ้อนฮ้อนหั้นนะเฮาก็สิเลาะเอาบรรยากาศก่อนพุ่นใด
ก็
<laughs> เอาความเย็นก่อนสิซื้อของซื้อของได้ตามจำนวนตามที่พอใจแล้วเฮาก็ได้ทำการย่างข้ามสะพานลอยพี่น้องข้ามไปขึ้นรถอยู่ฝั่งนั้นเด้เวลาเฮากลับเฮาต้องขึ้นรถฝั่งนั้นเนาะโอ้ยรถก็หลายหลายเป็นหยังเวลาที่ดานั่งรถไปไสไปมาไสน่ะบอกให้เลยว่านั่งไปแล้วก็เจ็บหัวพี่น้องปวดหัวมุบมุบมุบมื้อนี้ก็เมื่อนอนต่อก่อน
ก็ จัก